สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสาววาปีปทุมคนหน้าเบมเบมเป็ดเป็ดคือข่อยพี่น้องแม่บ้านออสเตรียค่ะมื้อนี้ได้กระป๋องอันนึง สิไปเก็บบักเชอรี่อยู่บ้านหมู่เขาเขียนมาเมื่อวานนี่ว่าให้ไปเอาบักเชอรี่พะนะมันดกพะนะเขากินบ่ทันมันหลายไปพี่น้องไปเก็บข่อยก็บ่ค่อยมักปานใดดอกข่อยก็สิเก็บมานิดนึงเพราะว่าลูกข่อยก็บ่กินทั้งสองคนไปพี่น้องย่างไป อยู่ใกล้นี่
ที่ผมมาความมันหวานโผด
500 เมตรเท่ากันเนาะ
อืม
ฟ้าดอกไม้ข่อยกำลังงามพี่น้องโอ้ย เจอแดด สุดยอดเลยนะ พวกนี้ดิ เอาพี่น้องไปพอกันที่ต้นบักเชอรี่ปะ พี่น้องฮอดต้นบักเชอรี่แล้วค่ะนี่
อันนี้ต้นของเพื่อนแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่พอบ้านใกล้ๆค่ะ ประมาณ500 เมตรนะลูกเนาะจากบ้านดูค่ะมึงพี่น้อง มึงดูบักเชอรี่ค่อนค่ะ
นี่ฮะ สิมีหน่วยที่ท่านได้สุกแน่แล้วก็สุกบ้าง
ไม่ใช่ขึ้นไปหมดนี่ใช่มั้งขึ้นไป เชอรี่ล้วนๆพี่น้อง
นี่ผมต้องไต่บันไดขึ้นไปนะ
โอเคไป
ดูบันไดนี่แบบ
ไปซุ่มเลยก็ แล้วก็จับหน่วยเพิ่นมึงน้ำนะ จับนี
มีหน่วยที่แบบเป็นแมงพร้อ่ม หน่วยท่านได้สุกก็มี
หน่วยย่อย
แต่ว่าส่วนมากสิกินได้แล้วนะครับ มึงหลายครับ
พี่น้องมึงนี่ พี่น้องมึงปากคอย ดูปากนัชชาค่ะ
กินโชว์เลยป่ะสิ เขาสิมาเก็บซื้อๆแม่นเหรอ
หวานหักว้าว มาสุกตรงนี้แม่มานี่ มาสุกตรงหน้าแม่ตัวนี้
โอ้โหสวยสวยนี่สวย
ไม่ต้องมาถ่ายดังกูเด้อดังกูปี
อันนี้สวยเดี๋ยวนะยังไม่โฟกัสโอเคสวยมาก
ถือถังให้แม่ด้วยถ้าแม่ เดขึ้นมาถ้าแม่บอกว่าได้แล้วบางสิ ขึ้นไปข้างบนตรงแม่เก็บเลยนี่
นี่ฮะ สวยมากเลย
อู้พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะก็สิใส่อันนั้นไหม ใส่ไอติมหรือว่าขนมไหมกะใส่หน่วยเดียวไหมก็เปาะแต่ว่าเป็นพวกที่เชื่อมแล้วไหม อันนี้สดๆเลยพี่น้อง
นี่ดูสภาพผมอะ ผมเป็นทุกอย่างจริงแล้วดูดิถือกล้องด้วยแล้วก็ถือถังด้วยนะครับ
อู้พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ อ่อนครับนี่เป็นหน่วยบักยีป้าถูก ก็แต่ว่า นี่มันแม่
เอาขึ้นมือแขนแต่ละประเทศนี่
เพีย อ้าวถูกคือดกเหรอ โอ้ยบ่ต้องขึ้นต้นมันเนาะกันเนาะนี่อันนี้ก็ดีแล้ว
ว่าแค่มีอันบันไดก็ขึ้นได้แล้วเบิ่งสภาพแม่ผม
เออ ว้าปุ่มนี่หาหน่วยหกหน่วย มึงกะปุ่มนี่หกหน่วยเลยลูกเอามึง
อ่ะฮะ ไม่กล้าตัวอันนี้แหงคักแน่ตัวมึง
ไป
มองนี่
เดี๋ยวแม่ยับไป
เนี่ยภูมินี่
โอเคเดี๋ยวแม่ยับไปโอ้เอามาคุ้มหางมา น้องโอ้ปุ่มเดียว แต่บ่หน่วยใหญ่เขาบ่เอาเลยนี่เอ้ย มาแม่ก็ได้
กูถังหอยไว้เอาไม่เอาหอยไว้บ่ได้ดิ
ใส่เขียนศอกแม่ก็ได้ เสือศอกแม่นี่แหละ
แสนศอกโอเคแสนศอกนะฮะ
เออใส่เขียนศอกไว้ เอาบ่เหมาะสมอีกใส่เขียนศอกก็ได้ไป อื้อโถ มึงดูปากนัชชาอีกรอบนะคะ อิจฉาขอยว่าพี่น้อง
แซ่บหลาย
ก็ชิมสิมันหวานมาก
แม่ทำไมต้องเอาเม็ดที่มันเสียมาให้ก็ด้วยนะ
ดีเลย หวานปะ
หวานหวานอะไรแม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานลูกมันรสชาตินี้แหละบักเชอรี่
โอ้โห โอ้หาลากินกับแจ่วนี่คือเลย โอเคอยู่มันบ่หวานเกินไป
ดูพี่น้องเอ้ย มันดกปันใดครับพี่น้อง คล้ายๆบางเงาะบ้านเฮาเนาะเขาสะอ่อนเนาะทั้งหมด อ๋อที่ต่ำๆกับพออื่นไปอยากเนาะเต็มเลย แล้วกว่าที่จะเอาต้นนี้แดงๆมันว่ะ ให้แม่ขึ้นได้ไหม แม่จะขึ้นไปได้ไหม
แม่ปีนได้นะถ้าแม่อยากปีน
นั่นปีนขึ้นไปยังไงเฮ้ยมันคนเตี้ยๆหน่อยไหม มันกันเนาะ
แม่อยากโชว์เผ้ามั้ยเด้อ
บอ
อยากโชว์ความแข็งแรงของตัวของมั้ยเด้อ
ไปปีนไม่ถึง
โอ้ยหน่วยนี้คือเป็นตาแซ่บแต่ละ เด็ดมันกันนะ โว้หน่วยนี้แบบ พอดีเลยครับสีที่แบบ
ไว้ใช่ดีวะ
สีเลือดหมูนี่น่ากินมาก
อย่างน้ำกูถังเลยกูเลย
หวานครับหวานมากถ้าเป็นสีเลือดหมูสีหวานมาก
ก็ถืออันนี้ไว้เดี๋ยวเอากล้องมาให้แม่ กล้องมาให้แม่แม่สิเก็บโอเคดีกว่า ถ่ายให้มึงงามๆน้ำกันพี่น้อง
โอ้ชอบปวดแขนเราไปที่นี่
นี่แน่ โอ้ย
ถ้าเป็นหน่วยแดงอ่อนๆเนี่ยมันสีเปรี้ยว
ว้าโถ ค่ะเอาคู่ถังไม่ไกลแม่ มันก็ปุ่มใหญ่ ข่อยถ่ายพวกเจ้าเห็นมือหนึ่ง มันหรอ โอเค โอ้ยตาหนาตาตา
ทิ้งลงเลย
พี่น้องมึงให้มึงขังเครื่องเด้อค่ะเด้อ มีแต่หน่วยบักเชอรี่พี่น้องเต็มเลยค่ะพุ่น แม่นหมดเลยพี่น้อง เอ้ยพุ่นพอกะสิเก็บจังซี่ล่ะพี่น้องไปเรื่อยๆจะว่ามัน ได้จนเฮาพอใจพุ่นล่ะพี่น้อง
เขาสิเก็บเต็มถังมันเกินไปนะ
บ่เก็บเต็มถังเพราะว่ากินผู้เดียวไหม
ยังว่าอยู่เดี๋ยวมันสิซ้ำทิ้งครับ
แม่กินผู้เดียวไหมลูก
ได้ขนาดนี้ก็พอแล้วกินกับแจ่วได้ไหมกันเนาะ
เนอะเดี๋ยวมาเอาอีกก็ได้ แต่มันหมดแล้ว แล้วบ่พออยู่อีกไก่หนึ่งยางซ้ำเก่าก็หมดแล้ว ก็สินั่งชิวๆแล้วก็สิมุมบักอันนี้ใส่ปากของพี่น้อง ก็แซ่บเลยวะกรอบ
แม่นบ่ ของกามักโอ้ยคือมาพ่นใส่กันจังซั่นแหละบัดทีนี้
คนได้แท้
ขยับตัวนี้อะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโดนตรงกลางเลยเหมือนกัน
เล่นกันเด้อพี่น้องบ่มีมารยาทไปเลยดอกพอชิวๆ
เอาเป็นแม่ลูกกันก็เล่นกันได้ครับแม่นอยู่
เอาผู้อื่นก็บ่กล้าเฮ็ดดอก อู้
แม่ลูกกันบ่ถือสาครับ แต่เครื่องอยู่นิดนึง
กล้าปาด พี่น้องมึงใหญ่กว่านิ้วโป้ข่อย ใหญ่กว่านิ้วโป้ข่อยพี่น้อง
แซ่บเนาะ
ใหญ่คักกินไหม เอาไหมลูกนี้
ไม่กินเลย
อร่อย
เดี๋ยวก็ต้องกินข้าวต่อไง
อือหือ เสือสมิงเก่า
นี่ คือจาพนมสองนะฮะ
ไหนตะกี้ขึ้นบักคำแปรขายลูกเอ้ยไปนั่งที่เรื่องกดบ่หัน
แมนคำแปลเขาขายมัดละจะบาทเหมือนกันตะกี้
5 บาท
5 บาทนั่นตะรู้ตัวเนาะ
ดูตัวนี้มันก็ราคาไหนอยู่แหละ
ก็แมนอยู่ตะรู้ตัวแหมก็สิได้เงิน
มันก็เป็นน้ำช่วงยุคสมัยลูกของแพงของถูกของแพง
บ่แมนก็สิเฮาสิได้เงินมาแต่ละบาทแหม
เอามอง
ยากเนาะตะกี้
เดมอมา
กิ่งการสาขาบักหลายก็ห้อยไว้นำหมู่นั่นล่ะ
เอานี่นะ ขวมซะล่ะ ขวมพวกนี้นั่งให้
เก็บไม้ซั่นแหล้ว
ป้า พี่น้อง บักเชอรี่ข่อยก็เก็บพอแล้วข่อยบ่เก็บเต็มถังดอกพี่น้องเพราะว่าข่อยกินผู้เดียวลูกข่อยก็บ่มักปานใดข่อยกินผู้เดียวมันหลายค่ะพูดคันข่อยหิวอีกอยากอีกข่อยจังสิมาเอาอีกพี่น้องนี่ค่ะบักเชอรี่ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้อง พี่น้องคลิปเก็บบักเชอรี่อยู่บ้านหมู่เรียบร้อยบักเชอรี่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆอุ้งปุกอีกปิ่งแซ่บแซ่บหลังจากนี้แล้วข่อยก็สิไปกินอีกข่อยจังสิกลับบ้านพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้นะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่อยเด้อพี่น้องกดกระดิ่งกิ๊ลิงกิ๊ลิงให้ข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า